ถ่ายหนังกลางแดดแบบเนี้ย ผมมักจะแห้งแตกปลายนะคะ
แหมทำไงได้ล่ะคะ
นี่ไงคะ ใช้ซันซิลแชมพูสูตรใหม่ผสมมอยส์เจอไรเซอร์ดีกว่าเดิมเยอะเลย เพราะนอกจากจะบำรุงแล้วยังช่วยทำให้เส้นผมชุ่มชื่นสุขภาพดี ผมจะได้นุ่มสวยยิ่งขึ้น
นุ่มจริงๆด้วยค่ะ
ใหม่ซันซิลแชมพูผสมมอยส์เจอไรเซอร์ผมที่ชุ่มชื่นจะนุ่มสวยมีสุขภาพดี
Can't get your quiet gentle style out of my mind. GQ man. ไม่เคยไม่คิดว่าจะได้เจอ ไม่เคยไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริง ฉันได้พบแล้วกับความแปลกใหม่ สีทอร์นาโดสดใส แล้วก็ได้พบกับความยิ่งใหญ่ เสียงทอร์นาโดสะใจ มาดูพลังสี สีจากทอร์นาโด มาฟังพลังเสียง เสียงจากทอร์นาโด
พลังสีและเสียงระบบพายุหมุนสะท้อนกลับของโตชิบ้าทอร์นาโด น่าเสียดายถ้าคุณไม่ได้ชมและฟังพลังจากโทรทัศน์สีเครื่องนี้
อิสระจากเวลา สู่ความหมายใหม่ของครีมอาบน้ำ ปาล์มโอลีฟ ครีมอาบน้ำบำรุงผิว รวมความหอมสดชื่น พร้อมส่วนผสมพิเศษจากธรรมชาติ หอมสดชื่น นุ่มสบายผิว ด้วยครีมอาบน้ำปาล์มโอลีฟ ความสุขพิเศษส่วนตัว